วิธีการจะเข้าดูเพล็กนะครับ กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เมนูตัวที่ 5 นะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับ Aod YBH นะครับ ในรอบ 2 ในคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการตั้งนะครับ ดูเพล็กลบ 600 นะครับ เพื่อใช้ repeater ของวิทยุสมัครเล่นนะครับ เรามารับชมคลิปกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามานะครับที่เมนูนะครับ กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เซตนะครับ เลื่อนเมนูไปที่เนี่ยนะครับ เมนูที่ offset นะครับ เมนู 16 นะครับทำการกดฟังก์ชันยืนยันนะครับ เห็นเลขไหมครับ 0 1.00 นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ลบ 600K ของ repeater ที่เราตั้งไว้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนค่าเป็น 00 นะครับ 600K นะครับทำการกดฟังก์ชันนะครับ ที่ 1 นะครับ กดปุ่ม PTT นะครับ เพื่อจะออกจากเมนูนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูนะครับ ครับ ก็ตั้งความถี่ก่อนนะครับ 145625 เมกะเฮิรตซ์ครับ ซึ่งจะเป็น repeater ของจังหวัดลำพูนครับ Hotel Sierra 5 Alpha Lima เนาะครับ วิธีการจะเข้าดูเพล็กนะครับ กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เมนูตัวที่ 5 นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นบวกเห็นไหมครับ ให้เราทำการเลื่อนทีให้เป็นลบนะครับ ครับ กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ตัว REV ทีนึงครับ ให้ข้างบนนี้เป็นลบนะครับนะเสร็จแล้วเรากดครับ ก็จะเป็น 145025 นะครับ ซึ่งจะลบ 600K นะครับ ครับ
30 องศาผมกำลัง
ครับสำหรับคลิปแนะนำการตั้งค่าดูเพล็กลบ 600K นะครับ ของวิทยุสื่อสาร HAMTEC IC-300C ครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะเป็นการตั้งบันทึกช่องความถี่ของวิทยุ HAMTEC IC-300C ตัวนี้นะครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ